ดูทำกับลูกผม เอาน้ำกรดราดมือเด็ก เพื่อแลกเงิน200จะไปลองของ แล้วมันเป็นจิตของสงฆ์เหรอทำอย่างเงี้ย แล้วใครรับผิดชอบเนี่ยถามหาใครจะรับผิดชอบ
วันนี้มีเรื่องฉาวในวงการผ้าเหลืองมาอีกแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อด้วยความเชื่อที่ว่านี้ก็คือความเชื่อที่มีพระชั้นผู้ใหญ่ของวัดดังนะครับอยู่ในทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยพระรูปนี้มีการทำพระเครื่องออกมานะครับเขาบอกว่าเป็นลักษณะพระผงแล้วตัวเองเนี่ยก็เคยกำแล้วก็ทดลองมาแล้วนะครับคือเอาน้ำกรดเนี่ยกรดกำมะถันเนี่ยราดเข้าไปที่มือที่กำพระแล้วปรากฏว่าเหนียวฮะไม่เป็นอะไรเลยเลยไปทดลองกับเด็ก5คนด้วยกันจ้างเด็กนะฮะคนละ200ผลปรากฏคือเด็กมือไหม้หมดเลยครับ
เคยลองมาแล้วได้ผลไง
เออลองหลวงพ่อลองกับอะไรคะน่ะ
ลองกับคนทั่วๆไปนะ
อ๋อคนขนาดยังไงคะ
มีมวลสารที่ป้องกันน้ำกรดอยู่
มวลสารที่ป้องกันน้ำกรด
เรื่องนี้นะครับก็กลายเป็นว่าพอผู้ปกครองของเด็กทั้ง5คนนี้เนี่ยรับทราบเข้าไปนะฮะว่าพระเนี่ยมีการมาจ้างลูกๆนะฮะซึ่งเด็กแต่ละคนเนี่ยอายุ13 12 14ประมาณนี้ฮะก็ยังอยู่ชั้นประถมศึกษากันอยู่เลยยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับผู้ปกครองมองว่าเฮ้ยทำไมเอาบุตรหลานของเขาเนี่ยไปทำในลักษณะแบบนี้และผลก็คือว่าเด็กเนี่ยมือไหม้หมดเลยนะครับเป็นแผลไหม้ๆดำๆเนี่ยทั้งหมด ตอนแรกที่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าทางวัดเอง ตัวพระเนี่ยไม่ได้ออกหน้านะครับแต่เป็นการให้ลูกศิษย์เนี่ยออกมาเจรจามาคุยกับทางผู้ปกครองของเด็กเองแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะยินดีจะชดใช้เยียวยาดูแลรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดนะฮะแต่ผู้ปกครองมองว่าเฮ้ยถ้าแมนแฟร์เนี่ยคือพระหลวงพ่อเนี่ยควรจะออกมาแล้วก็มาคุยเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ
ข่าวเคาะเด็กมารวมกันมารับเนนเพื่อนสึก ก็เลยเห็นว่าอยู่เป็นกลุ่มเฮ้ยน้องใครเพราะรู้จักผมกันทุกคน น้องใคร ลองราดน้ำกรดบ้างไหม เดี๋ยวพี่ให้คน200เขาก็บอกอ่ะเอามึงเอากูเอากูเอามึงเอาดีจะได้มีตังค์ใช้กูไม่มีเงิน
สรุปว่าตกลงกันไม่ได้นะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยต้องไปนัดเจอกันนะครับที่สภ.ทุ่งเสลี่ยมและผลปรากฏก็คือว่าหลวงพ่อเนี่ยสุดท้ายก็ต้องออกมาเองนะครับแล้วก็ทางฝั่งผู้ปกครองของเด็กๆทั้ง5คนเนี่ยที่ถูกจ้างไปทดลองเอากรดกำมะถันเนี่ยราดมือแล้วก็กำพระแบบนี้นะฮะท้ายที่สุดก็ไม่มีใครยอมความนะเห็นบอกว่าจะมีการดำเนินคดีว่ากันไปตามขั้นตอนนี่แหละนะครับแต่ว่าเรื่องนี้สรุปผลรวมออกมามันก็คือง่ายๆแหละครับว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะฮะความเชื่อที่ว่าคือความเชื่อเรื่องของ ความขลังของ ความพุทธคุณของพระเครื่องอะไรประมาณแบบนี้ซึ่งเอาจริงๆนะฮะถ้าตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้วมันไม่ได้มีหรอกครับพวกอิทธิฤทธิ์อะไรพวกนี้นะครับแต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่บางคนก็อาจจะมีความเชื่อในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับแต่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เอาน้ำกรดกำมะถันเนี่ยมาราดมือเด็กเอาตรงๆฮะไม่ต้องกำหรอกครับต่อให้อมพระ ก็ไม่เชื่อครับ